ฟังก่อนนะทุกคน ข่าวใหญ่สุดของผู้ป่วยไตวายวันนี้ บัตรทองประกาศฟอกไตฟรีทุกแห่ง ห้ามเรียกเก็บเงินแม้แต่บาทเดียวนะ ใครที่มีญาติเป็นผู้ป่วยไต ห้ามเลื่อนคลิปนี้นะ เพราะว่านโยบายใหม่เนี่ยมีผลทั้งการฟอกเลือดล้างไตปลูกถ่ายไตแบบไม่ต้องควักเงินเองอีกต่อไป ประกาศนี้เนี่ยออกวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบโมงสี่สิบสองนาทีจากที่ประชุมบอร์ดสปสชเขาเพิ่งจะไฟเขียวนะร่างแผนใหม่ฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อทำตามนโยบายใหญ่ก็คือให้คนไทยสิทธิ์บัตรทองฟอกไตฟรีทุกแห่งไม่ต้องจ่ายเองไม่ต้องมีเส้นไม่ต้องวิ่งหาโรงพยาบาลเฉพาะทางแต่ก็ต้องย้ำด้วยนะว่าทุกหน่วยบริการเนี่ยห้ามเรียกเก็บค่าบริการเพิ่มทุกกรณีโอเคทีนี้หลายคนคงถามว่าแล้วครอบคลุมอะไรบ้างประกาศนี้เนี่ยครอบคลุมทั้งหมดนะสี่วิธีการบำบัดทดแทนไต หนึ่ง ฟอกเลือดผ่านเครื่องไตเทียม สอง ล้างไตทางช่องท้องด้วยตัวเอง สาม ล้างไตด้วยเครื่องอัตโนมัติ สี่ ปลูกถ่ายไตและ ห้า นะการรักษาแบบประคับประคองทุกวิธีนี้ฟรีหมดเลยนะแล้วก็โรงพยาบาลเนี่ยไม่สามารถจะเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มได้ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามสมัยก่อนคนไข้ไตวายหลายคนต้องเลือกวิธีล้างไตจากข้อจำกัดเช่นบ้านไกลไม่มีคนดูแลหรือโรงพยาบาลรับผู้ป่วยไม่พอจนต้องควักเงินเองบางกรณีแต่ระบบใหม่ปี หกแปด แก้ตรงนี้เลยโดยกำหนดว่าผู้ป่วยทุกคนเนี่ยสามารถเลือกวิธีที่เหมาะกับตัวเองโดยคุยร่วมกับแพทย์สามารถจะใช้ระบบ Pre-Authorization ประเมินโดยคณะกรรมการของสปสชห้ามทุกหน่วยบริการนะเรียกเก็บเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียวส่วนคนที่เคยจ่ายแบบ Safe Pay สามารถจะยื่นอุทธรณ์เพื่อขอเปลี่ยนวิธีบำบัดได้ข่าวดีอีกอย่างคือกระทรวงสาธารณสุขวางยุทธศาสตร์สี่ข้อเพื่อเพิ่มการปลูกถ่ายไตเช่นเพิ่มคนถือบัตรบริจาคอวัยวะจาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป้าหมาย สิบเปอร์เซ็นต์ พัฒนาระบบ Donor Alert ในโรงพยาบาล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แห่งเพิ่มพยาบาลประสานงานปลูกถ่ายเพิ่มทีมผ่าตัดนำไตออกในทุกเขตสุขภาพแล้วก็ตั้งศูนย์ปลูกถ่ายไตทั่วประเทศในอนาคตถ้าทำได้ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังก็ไม่ต้องรอคิวนานหลายปีเหมือนแบบที่ผ่านมาอีกแล้วใครมีญาติป่วยไตฟังตรงนี้สำคัญสุดวินาทีนี้เลยขั้นตอนการเช็คสิทธิ์บัตรทองเข้าเว็บไซต์สปสชกรอกเลขบัตรประชาชนดูสิทธิ์ว่าอยู่กับโรงพยาบาลไหนแล้วก็ติดต่อหน่วยบริการนะเพื่อประเมินวิธีการบำบัดที่เหมาะสมถ้าคณะกรรมการนะระดับเขตเขาประเมินว่าวิธีหนึ่งเหมาะกว่าแต่ว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่เห็นด้วยอันนี้ก็สามารถจะยื่นอุทธรณ์ต่อระดับประเทศได้เลยนะไม่ต้องยอมรับตามนั้นแบบสมัยก่อนอีกกลุ่มที่ได้ประโยชน์มากเนี่ยก็คือผู้ป่วยสูงอายุนะหรือมีโรคแทรกซ้อนที่มันรุนแรงที่มีการฟอกเลือดแบบอาจจะไม่เหมาะสม ระบบใหม่ก็จะเน้นการดูแลแบบประคับประคองที่บ้าน หรือในชุมชน พร้อมเพิ่มค่าชดเชยให้กับหน่วยบริการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้เต็มที่นะ และนี่เนี่ยไม่ใช่แค่นโยบายทั่วไปนะ แต่มันคือการช่วยให้ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังทั่วประเทศ ไม่ต้องกลัวค่ารักษาต่อไป เลือกวิธีได้ตามความเหมาะสม ผู้ป่วยหลายแสนคนเนี่ยก็จะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นแบบจริงจัง ฝากแชร์คลิปนี้นะให้กับคนที่คุณรัก เผื่อว่าบ้านไหนเขายังไม่รู้สิทธิ์เขาจะได้ไม่เสียเงินฟรี